สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
โจมตีแบบพายุบุแคม
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของช่างยันนะครับนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็สนุกสนานนะครับเบื่อไม่เบื่ออะไรแบบนี้นะครับผมดีใจมากนะครับนะได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะ วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะครับนะฮะ จับคู่มาเจอกับคุณ ซินเดียนะครับโอ้โหคุณซินเดียผู้ที่มากับเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะ ก็ ช่างยันนะครับนะ ก็เป็นม้ายงขวาอีกนะครับนะเพื่อนๆนะครับ คงจะไม่เบื่อม้ายงขวานะครับนะ เพราะว่าเป็นเป็นสไตล์นะครับเป็นตำแหน่งที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยแต้มนี้เขาเปิดเบี้ยคู่ริมมานะก็กินตัดเข้าไปนะครับเขาให้สองเราแล้วนะครับนะ หมากรุกต้องหาจุดโจมตีจุดอ่อนเขาไว้ก่อนนะกินเอาเปรียบไว้ก่อนเอ้าไม่กินอีกนะเอาไม่กินอีก ไม่กินอีกทำอย่างไรนะครับ แทงไม่ได้นะกินตัดเข้านั่นด้านในไปก่อน ตัดด้านในเข้าไปก่อนแล้วก็ เอาขุนขึ้นไปนะครับนะขุนไปหลบไว้ก่อนนะครับ เรือจะได้ถึงกัน กูต่อสู้ก็เอาโคนเข้ามาตรงกลางนะครับนะ โอ้แต้มนี้ก็ เราก็ต้องพยายามนะ หาวิธีการโจมตีเขาให้ได้นะครับนะ ก็ใช้เรือมากดขุนผมก็ใช้ม้าไป นะ ม้ากลางปีกไปเพื่อหวังจะหงายเบี้ยนะ จะหงายเบี้ย โอ้โหแต้มนี้ก็โจมตีเราก่อนเลยนะฮะ เอากดขุนเราด้วยนะเอาโจมตีเราก่อน ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็ กินสองเขาไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องหลบขุนด้วยนะครับ นะ ก็เลย เอา ปูเบี้ยขึ้นไปนะครับนะเป็นการป้องกันหน้าบ้านตัวเองด้วยนะ เม็ดเก่าเม็ดตัวตัวนี้ก็ยอมให้เขากินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้เม็ดใหม่นะครับตรง ตรงเบี้ยด้านริมนะฮะที่จะหงายอยู่นะครับ ก็เรียกเม็ดเก่าแลกเม็ดใหม่ โอ้แต้มนี้เขาก็พยายามจะใช้ม้ามากันแล้วหงายด้วยหรือเปล่านะฮะแต่ก็ใช้ เราใช้เม็ดนะแทงม้าเข้าไป นะแทงม้าเข้าไปเลย โอ้ ตำแหน่งเขา นะสวยงามเหมือนกันเขามาต่อม้าเรานะฮะ มาต่อม้าเรายังไม่กินนะเรายังไม่กินนะ เอาม้าไปผูกม้านะยืนตำแหน่งเดิน เดิมไว้ก่อนดีกว่านะ โอ้โห เขาเป็นฝ่ายสีขาวนี่ก็ต้องโจมตีแล้วก่อนนะ ตามสเต็ปของหมากรุกนะครับนะ แต่นี้ก็ต้องหลบแล้วครับนะเดี๋ยวหน้าบ้าน หน้าบ้านแตกนี่ขุนอยู่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่นะฮะ ยังทำอะไรกันไม่ทันนี่ถนัดนะ คุณซินเดียนะคุณซินเดียแต่นี้เขากินตัดเข้ามาด้านในเข้าแล้ว หวังจะเปิดโจมตีเราใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมก็ แต้มนี้เอาเบี้ยกินขึ้นไปดีกว่านะเพราะเบี้ยที่เขาจะมาจ่อหน้าขุนนี่มันมันเป็นกำบังแล้วก็ เขาเรียกอะไรมันมันยังหงายไม่ได้อะนะขุนเรายืนอยู่นะ ขุนเราก็ต้องมีประโยชน์นะครับคุมเชิงเขาให้ได้ แต้มตรงนี้ผมเห็นเบี้ยมันขาดนะครับด้านซ้ายมือนะฮะก็ออกไปโจมตีเขาเลยอ่าออกไป เขาจะผูกไหม เขาจะผูกไหม โอ้ไม่ผูกนะครับหวังแลกกับเรานะฮะ ไม่ผูกหวังแลกกับเราเราก็ กินเข้าไปก่อนแล้วครับกวบเข้าไป กวบเข้าไป โอ้ยเขาหวังจะหงายหวังจะหงายนะหวังจะหงาย เราก็หวังจะโจมตีเขาต่อเนื่องนะครับนะ นะ แต่นี้ก็ใช้เรือมากดนะครับ อนาคตโคนตัวนี้ขาดนะครับเพื่อนๆนะมองเห็นไหมครับนะโคนตัวนี้ขาดอ่าเขาเดินผิดพลาดนะครับแต้มนี้นะครับ ผมดูแล้วนะโคนเขาผิดพลาดนะครับโคนเขาขาดนะครับผมก็เอาเบียร์แทงโคนเข้าไป นี่จังหวะนี้ลอยเข้าไปนะครับ แต้มนี้เป็นตามชื่อเรื่องนะครับ โจมตีแบบพายุบุแคมกวบเข้าไปเขากินม้าม้าเรายังไม่กินนะครับตัวนี้นะเราโจมตีต่อเนื่องนะครับโอ้โหทั้งม้าทั้งโคเลย เอา เรือ เรือกิน ม้า ลุกเข้าไป โอ้โหคุณไปไหน คุณไปอยู่นี่แล้วเรือกินเรือลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ม้ากับโคนโอ้โห คู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปเลยนะครับนะอ่ะ วันนี้เกมสั้นไปหน่อยนะครับแต่ก็มีเกมสองมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อนะฮะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะโอ้ช่างยันมาแค่นี้นะยังไม่หายคิดถึงเลย <laughs> เอา ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกหนึ่งเกมนะฮะจับคู่มาเจอกับคุณทองช้อยนะครับนะคุณทองช้อยนี่เราก็เคยเจอกันมาบ้างแล้วนะครับนะ แต่นี้ช่างยันก็นะ มากับสไตล์มายงขวาเกมนี้เราก็ได้เป็นสีขาวนะฮะ ผมก็จะได้ บุกก่อนนะครับนะ ก็ฝากเพื่อนๆที่รับชมทุกๆท่านนะครับ นะ ก็ เขากินมาก่อนนะฮะเราก็กินขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ก็ยังยังเข้ารูปอยู่นะเข้ารูปเป็นไม้ยงขวาอยู่ แต่นี้เขาแทงมาแบบนี้ก็ฝังสูงเข้าไปนะฮะโอ้โหคู่ต่อสู้หนีนะครับ หมากรุกแบบนี้ก็จะเป็นรองนะครับ คุณทองช้อยก็จะเป็นรองไปเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าได้เบี้ยสูงเราได้เบี้ยสูงแล้วก็ นะ รูปทรงรูปหมากก็ยังยังดีนะ แต่นี้เขาก็จะอึดอัดหน่อยนะครับ ว่ากันไปนะ เขาพยายามจะหมุนม้านะครับหมุนม้าไปแล้วก็หมุนโคนบ้างนะ หมุนโคนตำแหน่งตรงนี้ก็กินตัดเข้าไปนะครับนะ แล้วก็เอาโคนหรือเอาม้าไปยืนแท่นนะไปยืนไว้ เขาใช้เม็ดเข้ามาผูกนะฮะ เราจะไปยังไงต่อ เราก็กะว่าเราจะเอา เอาม้า มาจับกินสองนะ มาจับกินสอง คุณทองช้อย โอ้เขาผูกไว้นะฮะเขาผูกไว้ โอ้ แต้มนี้ไม่ดีแล้วนะช่างยันเดินเดินมาแต้มนี้มาติดกับตัวเองทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะ ลองสังเกตดูนะครับนะ ม้าม้าสองตัวโคนตัวหนึ่งนะครับ มันแยกกันไม่ออกนะนะตอนนี้เพราะว่า ถ้าเราถอยโคนนะครับ นะเขาใช้ม้ากินแล้วก็ใช้เบี้ยแทงขึ้นมานี่ เสียม้าเลยนะครับนะ ต้องดูให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องพยายาม พยายามหมุนตัวออกให้ได้นะตำแหน่งโคนแล้วก็ม้าสองตัวนี้ไม่ดีแล้วนะครับนะ ไม่ดีแล้วผมก็ต้องพยายามขยายตัวนะฮะ ขยายตัวยังไงให้ได้นะครับนะ สามตัวนี้โดนโดนเรือจับนะแล้วก็ม้าจับอยู่นะ ตำแหน่งตรงนี้เขาก็พยายามจะ เอาม้ามายืนด้านข้างนะ แต่ว่าจังหวะไม่มีตีลูกเรา แต่นี้ผม ต้องหมุนตัวก่อนนะครับหมุนตัวก่อน โอ้โห มาอีกแล้วนะจังหวะนี้เป็นสองอีกนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมฮะ เป็นสองอีกเขาใช้เรือกินม้านะครับใช้เรือกินม้าแล้วก็ ใช้ม้ากินโคนนะครับ ตรงนี้ผมยังไปไหนไม่ได้นะผมต้องเอาม้ากลับมาผูกที่เดิมนะ ในจังหวะอย่างแบบนี้ดูให้ดีนะครับเพื่อนๆนะ พอจังหวะมันเป็นรองเนี่ยเราจะเดินยาก โอ้โหเขาดูตำแหน่งเขาจะซ้อนเรือเราอีกแล้ว อือเดี๋ยวต้องต้องพยายามแกะตรงนี้ให้ออกให้ได้นะแกะไม่ออกนี่แพ้ได้เหมือนกันนะครับ ผม ต้องขยายหมากให้ได้นะ เขาก็ปรับปรับโคนนะปรับโคนนะครับ ผมต้องพยายาม ปรับม้าปรับเรือให้ได้นะ เขาก็กลัวเสียจังหวะเสียสองเหมือนกันนะ ตรงหน้าเบี้ย ตรงหน้าโคนเรานะครับนะ ดูแล้ว ผมก็ ยังไม่รู้จะไปทำอะไรนะเดี๋ยวจะโจมตีด้านนี้ได้ไหม แทงเขากินเรากินเขากินเอา ได้ไม่ได้ ว่ากันอีกทีนะครับนะ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ว่าแล้วนะ แทงเขาไปเลยเอากินเอาเขากินเรากินด้วย กินอีกไหมฮะไม่กินแล้วแทงม้า ม้าเสียสองโอ้เขากินสองด้านในนะครับ เขากินสองด้านใน แต่นี้เขาให้เขากินม้าตัวล่างฮะต้องเอาม้าอีกตัวนะมาผูกโคนไว้นะครับไม่งั้นเสียหมดนะครับ เอาม้ามาผูกไว้ นะ ถอยกลับมาผูกโคนไว้นะครับ เขาก็ร้ายกาจมากนะครับ จังหวะตรงนี้เราเดินติดเองนะเดินติดพันตัวเองนะครับเพื่อนๆต้องพยายามแก้ให้ได้นะแก้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราแก้คลี่คลายได้ก็ จะได้บุกได้ต่อนะครับตอนนี้ เกมจะหยุดหยุดนะครับช่างยันยังไม่สามารถ เข้าไปโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับนะ ต้องเคลียร์ตรงด้านซ้ายมือเราก่อนนะ แต่นี้เขาก็พยายามจะออกมา จะออกเอาเรือออกมาด้านขวามือนะ เอาเรือออกมาแล้วก็เอา เบี้ยแทงนะแทงม้าเข้าไปก่อนเลยนะครับ แล้วเรือเขาจะตีลูกเราก็ ต่อไปเลยนะฮะ ต่อเรือไปเลย เราอยากได้คลองเรือนะ อ้าวเขาเดินมาแบบนี้นะโอ้จะใช้โคนขึ้นมาแล้วกินเข้าไปเลยนะครับเบี้ยลอยๆแบบนี้นะ เบี้ยลอยๆแบบนี้ก็ เดี๋ยวหาวิธีการเอาหมุนเอา ม้าทั้งม้าทั้งโคนอะไรเนี่ย ไปจับเขาบ้างก็ได้นะก็ดีนะ แต่ดูแล้วนะก็ พยายามหาตัวนะหาแนวทางในการหมุนตัวก่อนนะครับ นะหมุนตัวก่อน ก็เอาเม็ดขึ้นไปนะกันกันเบี้ยอ่าเบี้ยเบี้ยคว่ำเขาขึ้นมานะครับนะหมุนม้าได้แล้วนะครับ ม้ามายืนแท่นตรงนี้นะเริ่มเริ่มคลี่คลายนะครับเพื่อนๆนะ ม้ามายืนผูกโคนด้วยนะครับ เอาว่ากันไปต่อนะฮะ เกมนี้จะเป็นอย่างไร โอ้เขาใช้ ม้าพยายามขึ้นมานะครับมาตีลูกเราได้ด้วยอ๋อตีไม่ได้นะเบี้ยเราอยู่ เบี้ยเราอยู่นะ ตรงนี้ก็ ผมว่าน่าจะเอาม้าขึ้นไปยืนนะตำแหน่งโคนไปต่อเลย เอ้า โอ้โห ลุยกับเราเลยเหรอเนี่ยครับนะเขาจะกินไส้ในอ๋อมีม้ามาจับโอ้ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะเขากินแต้มนี้จะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่านะ เขากินนะ กิน เราสองอะว่าง่ายๆนะครับแต้มนี้ก็ใช้เม็ดแทงเข้าไป เม็ดแทงเข้าไป เม็ดกลับมาผูกโอ้กลับมาผูกแต้มนี้ต้องต่อม้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะไม่งั้นเม็ดเม็ดเรามีปัญหานะครับต่อม้าเข้าไปครับ ต่อม้าเข้าไปเขาใช้ม้ากินเราใช้ม้ากินนะครับ อ่า นะครับแล้วก็แทงเบี้ยขึ้นมาไม่ได้นะจังหวะมีลูกคาดนะครับแล้วม้าเราไปจับ เม็ดนะจับสองด้วยนะครับ จังหวะนี้เขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เราก็ยังไม่ ยังไม่อยากโจมตียังไม่มีอะไรมากนะครับนะค่อยๆขึ้นไปนะครับ แต่นี้ดูแล้วก็ ตีลูกต่อไปเลยดีกว่าไหม โอ้ตีลูกต่อ ตีลูก เอามาตีลูกนะหน้าเรือเลยแล้วก็กินลูก ได้กินเม็ดอีกตัวหนึ่งโอ้แต้มนี้สวยงามนะครับเพื่อนๆนะโอ้เพิ่งจะเห็นเอามาไปตี ตีลูกตรงหน้าเรือนะครับนะ แล้วก็ต้องใช้เรือกินเราก็ใช้เรือกินลูก เขากินลูกแล้วเราได้กินเม็ดเอาได้กินสองเอาจัดไปลุกเข้าไปกินเข้าไปกินลุกเข้าไป เขาปิดก็กินเม็ดเข้าไปอีกตัวหนึ่งโอ้โห จะคุ้มกันไหมเนี่ยแต่ว่าน่าจะนะน่าจะดีนะ แต่นี้ก็ คิดดูแล้วนะ เม็ดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินนะ เอาเรือออกไปก่อนนะครับโอ้โหมองเห็นม้าม้าอันตรายอีกแล้วนะ แต้มนี้มองเห็นนะ เอาแทงเรือนะครับเอาเม็ดแทงม้าโอ้ม้าไปเปิดไม่ออกเห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นเฉาะเฉาะเฉาะเลยนะ นะแต้มนี้ก็เอาเม็ดนะแทงม้าเข้าไปม้าอยู่ นะม้าเสียอีกแล้วนะครับ แต้มนี้เราก็ อ่า กินของว่างไปก่อน อือหือ โอ้โหโคนสองโตสองดอกเลยนะครับ เอาละฮะ เขาก็พยายามหงายหงายก็หงายไป แต้มตรงนี้นะมองเห็นแล้วว่าเราได้ได้กินเรือแล้วนะครับนะเอาเม็ดกินกวบเข้าไปนะกินม้าเข้าไปก่อนแล้วเราก็เอาโคนแทงลุกกินเรือเข้าไปอีกตัวหนึ่งโอ้โห โอ้โห กินเรือเข้าไปโกบเข้าไป โอ้โหแต้มเมื่อกี้นี่สวยงาม ขึ้นไปอีกเขาแทงไหม โอ้เขาแทงมาผูกแต้มนี้ แทงมาผูกแต้มนี้ก็ตีลุกเข้าไปอีกทีนึง เอา หงายลุกเข้าไป ตัว หงายลุกเข้าไปเลยครับ เราติดเรือก็ยืดเรือไปทีนึงนะ ยืดเรือไปก่อน โอ้โห เอาหงายสองมากินเลยครับกลัวเข้าไป เขาใช้เบี้ยกินลุกนะเราก็ใช้ขุนกินเข้าไปเขาแทงลุกเราไม่สนใจเบี้ยแล้วเราไม่กินแล้วก็เอาโคนมาลุกจนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กรุณากดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับจะขอบคุณอย่างสูงนะครับ แล้ว ท้ายคลิปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย